สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบสวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้น วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะคะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2ก็จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะคะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4แล้วนะ ทีนี้เราก็จะสานเป็นฐาน8กันนะคะ ที่จะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ในแบบนี้กดกดจับจับให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมา นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนนะคะ เส้นที่2นะ สอดเข้าตรงช่องนี้เลยนะคะ ช่องแรกเลย ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่4สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เราจะได้ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ในแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมานับข้าม3เส้นนะคะ แล้วก็พาดนะ ลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ นี่นะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา ต่อเลยนะคะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะ ต่อเลย 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา ต่อเลย 1 2 3 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นนะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่าง ในแบบนี้ เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไป ตรงช่องแรกให้ออกช่องถัดมา แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะ เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาอีกช่องหนึ่งเลยนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมา ได้แบบนี้นะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะนี่นะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นของมันเองเลยนะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่าง ในลักษณะนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะเส้นของมันเองเลยนะคะ ลอดผ่านเส้นแรกเลยแบบนี้นะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะเสียบลอดผ่านมาเลยนะคะ ให้ออกตรงเส้นของมันนะคะเสียบตรงดอกเส้นของมันเลยนะ ตรงตัวดอกเลยแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้ ริบบิ้นจะสวมกันทุกเส้นเลยนะคะแบบนี้นะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันเลยนะขยับมาตรงปลายนะคะเราสามารถมองเข้าไปดูด้านในได้นะคะจะเห็นตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของมันนะ แล้วเราก็จะเสียบลงไปเลยนะคะ ตรงตัวดอกเลย ริบบิ้นก็จะออกมาด้านล่างนะแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันนะคะนี่นะ ทุกกลีบจะสวมกันนะคะ นี่นะคะเริ่มเป็นตัวดอกแล้วนะ นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ นะคะ พอเรากระชับแล้วเราจะได้เป็นรูปดอกกุหลาบเลยนะคะ เหมือนดอกกุหลาบตูมเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจับเอาตัวริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดขึ้นไปด้านบนก่อน เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ข้ามมา1เส้นแบบนี้นะ ข้ามตัวนี้มานะคะ นี่นะเอาตัวเส้นนี้ทับไปก่อน นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นนี้พับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาเส้นถัดมานะคะ ตัวนี้นะพาดขึ้นไปด้านบน จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ด้านล่างนี้เลยนะ ใต้เส้นถัดมาเลย นะคะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่าง ค่อยๆดึงลงมา จะได้แบบนี้ นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะสอดลอดผ่านเส้นแรกเลยนะคะเพราะว่าจริงๆเส้นนี้จะเป็นเส้นที่พาดขึ้นข้างบนนะคะ นี่นะแต่เป็นเส้นแรกคือเส้นที่เราสานไปก่อนหน้านะคะ แล้วก็เสียบลงมาลอดผ่านมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ นี่นะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้น8กลีบเลยนะคะดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา ในแบบนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะในแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางเลยนะระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะคะ นี่นะเสียบลงมาเลย ริบบิ้นก็จะออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ กลีบจะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านใน แล้วก็กลีบด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไประหว่างกลีบด้านใน แล้วก็กลีบด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นนี้เลยนะคะ ถัดจากเส้นของเขาให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นนี้เลยนะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ แบบนี้เลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะทีนี้เราก็จะใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ นี่นะคะใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้นะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบทิพย์สวยๆแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ